ตัวต่อมาสินค้าคงเหลือค่ะ สินค้าคงเหลือ ถ้าดูจากตัวอย่างนี้ติดลบทั้ง2ปี แล้วก็ติดลบมากขึ้น แบบนี้เกิดอะไรขึ้นกับกิจการนี้ค่ะ เอาทั่วๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเฉลยว่าธุรกิจนี้เป็นยังไงอย่างจริงจังตอนที่เราไปทำและเราเห็นงบดุล เห็นงบกำไรขาดทุนเราถึงจะวิเคราะห์เขาได้ถูกต้อง แต่พี่จะวิเคราะห์ภาพใหญ่ๆก่อน การที่ปัญหาสินค้าคงเหลือเพิ่มขึ้น1นะคะ ก็มาจาก การที่ว่ามียอดขายเพิ่มขึ้นต้องสต็อกเพิ่มขึ้น ประเด็นที่2คือ มีสินค้า dead stock สินค้าล้าสมัย สินค้าเสียหายชำรุด อยู่ในตัวเลขทางบัญชีเยอะมากที่เราไม่ได้ไปโฟกัสจัดการ แล้วก็ถ้าดูสัญญาณตัวเนี้ยโหปี 64 ก็สูงขึ้นกว่าปี 63 มา 8 ล้านแล้ว ปี 65 ยังสูงขึ้นกว่าปี 64 อีก 15 ล้าน แสดงว่าสูงขึ้นมาจากปี 63 เท่าไหร่ล่ะคะเนี่ย8บวก15 เนาะ 23 ล้านบาท ภายใน 2 ปี สต็อกเพิ่มขึ้น 23 ล้านบาท ถ้าเราทำงานจริงเนี่ย เราจะเห็นแล้วว่าโหเราเดินไปในโกดังอะสต็อกมันต้องล้นโกดังแล้วถูกไหม ล้นออกมาจนแบบเห็นได้ชัดเลยอะ2 ปีที่ผ่านมาสต็อกไม่มีที่จะให้เก็บของเนาะมันเพิ่มขึ้นมา 23 ล้านบาทนะคะ กับอันที่3ก็คือ อ๋อแล้ว 23 ล้านบาทที่เพิ่มมาเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหานี้นะคะนี่พูดทั่วๆไป ขายแต่ของใหม่ของเก่าขายไม่ออก เราผลิตใหม่ซื้อของเข้ามาใหม่ ฝ่ายขายก็จะขายแต่ของใหม่ๆที่เราผลิตใหม่แล้วก็ซื้อเข้ามาใหม่ โดยสินค้าก้อนเก่าอ่ะไม่ได้ถูกระบายออกไป แล้วก็ลืมที่จะจัดประชุมทุกๆเดือน แล้วก็โฟกัสกันในทุกๆเดือนนะคะ อันนี้คือปัญหาค่อนข้างเยอะในธุรกิจแทบจะธุรกิจเลยที่พี่เข้าไปเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เจอนะคะ ปัญหาเนี้ยคือลืมของเก่าเนาะลืมน้องคนเก่า ขายแต่ตัวใหม่ๆ ฝ่ายขายก็จะขายแต่ตัวใหม่ๆไปนะคะเนี้ยเราจะต้องจัดประชุมมีมาตรการทำโปรเจกต์ขึ้นมาระบายสินค้าเก่าด้วย สินค้าตกรุ่น หรือ ในสต็อกที่เพิ่มขึ้นจริงๆแล้วเป็นของที่ขายไม่ได้ก็มีเยอะนะคะ เป็นของที่แตกชำรุดเสียหายอยู่ในโกดังนั้นน่ะแล้วก็ไม่มีใครได้เข้าไปจัดการเนาะ อันที่3ก็คือ ฝ่าย planning บางบริษัทจะมีฝ่าย planning ต่างหากเลยนะคะ แต่บริษัทเล็กๆก็ส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าของดูเอง หรือฝ่ายจัดซื้อกับฝ่ายขายช่วยกันดู คือพยากรณ์ การขายกับการสั่งซื้อการผลิตเนี่ยคลาดเคลื่อนกันเนาะผลิตหรือ สั่งซื้อมามากกว่าความต้องการในการขาย หรือบางที่เนี่ย ไม่ได้โฟกัส เอาซื้อก็ซื้อแต่ซื้อทำงานฝ่ายขายทำงาน ไม่เคยได้เอาสองฝ่ายมารวมคุยกัน จริงๆต้องมีฝ่ายคลังสินค้ามาด้วยเนอะทุกๆเดือนเนี่ย แล้วก็มาคุยสถานะของสินค้าคงเหลือณปัจจุบันเฮ้ยมันบวมหรือมันไม่พอมัน short เราต้องคุยกันทุกๆเดือนนะคะสามฝ่ายเนี้ย แต่ถ้ามี planning เนี่ยเขาจะเป็นคนจัดการเองเลย คือคำนวณตัวเลขสต็อกอะฝ่ายขายมาบอกพยากรณ์ยอดขายฉันฝ่ายจัดซื้อมาบอกพยากรณ์ lead time ของซัพพลายเออร์เธอซิในแต่ละตัวอะไรอย่างเงี้ยฝ่าย planning เขาจะเป็นเจ้าภาพทำอันนี้ก็คืออีกปัญหาหนึ่งที่ว่า เรื่องจริงของการทำงานว่าเราบริหารจัดการ planning สต็อกไม่สมเหตุสมผลไม่พอดีกันเนาะระหว่างยอดเข้ากับยอดออก ก็เลยทำให้สต็อกบวม ตัวที่บริหารจัดการยากสุดก็คือตัว dead stock นี่แหละเนาะ พี่ไปต่อให้จบ CFO เนาะก็คือ สองบรรทัดบนเนี่ยคือตัวหลักเลยเนาะ ที่เราจะต้องไปบริหารจัดการ ตัวบนคือทำไมคะดีขึ้นเนาะบริหารจัดการลูกหนี้ได้ดีขึ้น ทีมงานนี้นะ ตัวล่างสต็อกคือมีปัญหาหนักมากแล้ว ถ้าพี่ให้สัญญาณพี่ชอบทำงานโดยให้สัญญาณน้องน้องว่าเขียวเหลืองแดง มันมีความบอกความรู้สึกว่าเฮ้ย มันยังไงมันแรงแล้วอย่างเงี้ย ถ้าให้พี่ตัดสินใจว่าตัวนี้เป็นเขียวเหลืองแดงเนาะพี่มองว่ามันเป็นแดงแล้วเนาะปัญหาสินค้าคงเหลือของกิจการเนี้ย คือมันเป็นแดงแล้วเนี่ย พี่จะส่งสัญญาณให้ทีมกับผู้บริหารเลยว่า คุณจะต้องซีเรียสแล้วเข้าไปแก้จริงจังเพราะมันเป็นสีแดงแล้วนะ ถ้าเหลืองเนี่ยก็คือยังพอแบบ ยังไงอะกลับมาฟื้นคืนชีพได้นะคะ ถ้าเขียวเนี่ยปกติคุณอาจจะให้เวลากับมันน้อยหน่อยก็ได้ ลองนำเทคนิคเขียวเหลืองแดงพี่ไปใช้นะคะ ทั้งแผนกบัญชีแผนกบริหารใช้ได้หมดเลย มันจะสื่อสารแบบง่ายอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่เอ้ย วันนี้พี่ตื่นเช้ามาพี่บอกน้องแล้วเฮ้ยฉันดูตัวเลขสต็อกเธอแล้วอ่ะ เธอแดงแล้วนะเนี่ยพี่พูดกับเขาแค่นี้เดี๋ยวเขารู้แล้ว ว่าเดี๋ยวจะต้องมีทำประชุมโปรเจกต์แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่พี่แบบส่งสัญญาณเข้าไปในไลน์กลุ่มผู้บริหารไลน์กลุ่มแผนกต่างๆว่าตัวนี้แดงตัวนี้แดงอย่างเงี้ยค่ะ คือมันพี่ใช้การสื่อสารแบบนี้ อันนี้เทคนิคส่วนตัวพี่นะคะ แชร์เผื่อใครจะนำไปใช้ได้